สวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้องตี้ฮักทุกคนครับ อยู่กับวิถีบ้านนาเหมือนเดิมเหมือนเคยเน้อครับ วันนี้ปาป้อแม่ปี้น้องมาลงแปลงนาของผมนะครับ ซึ่งผมได้ปลูกข้าวอีเตี้ย หรือว่าข้าว กข 6 เตี้ย กข 6 ต่ำ แล้วแต่บางพื้นที่จะเรียกจะฮ้องนะครับ ผมจะทำการเก็บเกี่ยวในวันนี้แล้วนะครับ ผมจะใจ๊รถเกี่ยวแบบวางรายนะครับ ผมจะบ่ใจ๊รถดูดสีนะครับ เพราะว่าผมก็จะเอาข้าวพันธุ์นี้ไว้กิ๋นตวย แล้วก็ไว้ทำพันธุ์ตวยนะครับ ข้าวอีเตี้ยจะบ่สูงนะครับ สูงประมาณ 70 เซนติเมตรนะครับ ทำหื้อข้าวบ่ล้มนะครับ แล้วก็มีรวงโตนะครับ เป๋นพวงเป๋นพวงจี้นะครับ พวกครับ นี่ครับ รวงนี่จะเป๋นพวงเป๋นพวงนะครับ เมล็ดซ้อนเมล็ดนะครับ บ่ใจ้เมล็ดเรียงหางนะครับ นี่พอครับ นี่ครับ เมล็ดซ้อนเมล็ดครับ ทำหื้อได้ผลผลิตสูงครับ คนใดตี้มีนาบ่นักนะครับ ก็ใจ๊ข้าวอีเตี้ยนี่ไปปลูกได้นะครับ ไปปลูกก็ทำหื้อได้ผลผลิตสูงครับ ต้นเขาบ่ล้มนะครับ เป๋นข้าวนาปี๋นะครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ นี่ครับ พ่อครับ เป๋นข้าวนาปี๋นะครับ หื้อผลผลิตสูงครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ ผมจะทำการตัด วันนี้ครับ ใจ๊รถตัดแบบวางรายตัด แล้วก็ตากแดดไว้ประมาณ 4 แดด 5 แดดนี่นะครับ แล้วแต่ดูความแห้งของแดดเหมือนกั๋นนะครับ ถ้าแห้งแล้วผมก็จะมัดครับ มัดก๋องไว้ก็ใจ๊รถสีมาสีนะครับ จะทำหื้อเฮาได้ข้าวบริสุทธิ์ครับ ประมาณ 90% นะครับ ข้าวลีบก็จะออกตวยนะครับ เวลารถมาสีนะครับ เวลาเฮาเอาไปสีในโรงสี ข้าวก็จะมีความแห้งพร้อมกั๋นนี้นะครับ ข้าวก็จะบ่หักนะครับ เวลาถ้าผมดูดแล้วเอาไปตาก เวลาเฮาเอาไปสีนะครับ ว่าข้าวตากนี่เฮาบ่มีโรงอบนะครับ เฮาไปตากตี้ลานตากนะครับ ว่าลานตากเฮาต้องไปไล่เกลี่ยคนเดียวนะครับ เกยทำมาแล้วครับ โอ้ กิ๋นบ่ลำครับ จะมีความแข็งความเหนียวบ่เต้ากั๋นครับ ถ้าจะอี้นะครับ เขาจะมีความเหนียวความนุ่มพร้อมกั๋นหมดเลยนะครับ นะครับ โอ้ ปาป้อแม่ปี้น้องมาฮู้จักกับแปลงนาของผมนะครับ ข้าวอีเตี้ย หรือว่าข้าว กข 6 เตี้ย กข 6 ต่ำนะครับ ปะกั๋นคลิปใหม่ครับ ขอบคุณครับ